ม.5 ครับ อรุณครับ ที่เพชรบุรี ไม่รู้เห็นดูแล้วดูเพลินดี เห็นว่า เออชอบพูดที่ชอบพูดภาษานั้นนะ ดูตั้งแต่ ตอนป.3แล้ว ก็ตอนที่พี่ไลฟ์อ่ะ <laughs> แต่ติด แต่ไม่รู้มันติดแต่ TikTok มันติดตามไม่ได้แล้วเพราะว่าสร้างบัญชีใหม่แล้วมันติดตามไม่ได้ โอเค ตั้ง หนึ่งนะ เดี๋ยวส่งไว้ให้ฮะ ครับเออหนูนึกว่าแอดมินรับ อ๋อโอเคครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ